สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เก้าเก้า นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเป็นเอกเอกชัยคำแก้วนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยครับคุณผู้ชมบ้านแหลมประทับนะครับ ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนี่เลยครับ ที่นี่เขาโด่งดังมากเรื่องของปลาโลมาสีชมพูนะครับโอ้โห ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสแล้วก็ไปดูตัวเป็นๆตัวจริงๆนะครับของโลมาสีชมพูนะคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดหลังจากนั้นไฮไลท์พาคุณผู้ชมนะครับใครที่มีความศรัทธาหรือเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเราจะไปทราบประวัติของหลวงปู่ทวดกันว่าที่ไปที่มาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นเช่นไรนะครับและเราจะไปดูแพนเค้กนะครับที่เป็นแพนเค้กที่ถือได้ว่ามีแค่สอง ที่เท่านั้นนะครับมีที่นิวซีแลนด์แล้วก็ประเทศไทยนะครับฝรั่งให้ฉายานามว่าแพนเค้กประเทศไทยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าได้เวลาที่เราจะต้องไปขึ้นเรือกันแล้วคุณผู้ชมและเดี๋ยวเราก้าวก็ก้าวไปพร้อมกันครับคุณไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับและวันนี้ภารกิจที่เราจะพาเก้าเก้าไปดูนั่นก็คือปลาโลมาสีชมพูและวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากไกด์กิติมาศักดิ์มากนะครับตอนนี้ผมอยู่กับไกด์เล็กนะครับหรือพี่เล็กนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีสวัสดีกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อพี่เล็กนะครับ
พี่เล็กครับ ครับ
อ่าเป็นพนักงานของตานคู่บีชรีสอร์ทนะครับ
ครับผม
วันนี้จะเป็นไกด์พานำเที่ยวมาดูปลาโลมาครับ
ครับผม
แล้วก็หลวงปู่ทวดบ่อน้ำจืดกลางทะเลนะครับ
ครับ ครับพี่เล็กอยากทราบว่าเหมือนถ้าสมมุติว่าเราอ่าเดินทางมา จะมาดูปลาโลมาเนี่ยครับเราจะสมมติมาจากหาดใหญ่เนี่ยจะต้องเดินทางยังไงบ้างครับพี่เล็ก
คือ
สมมติว่าจะเดินทางมามาดูปลาโลมา
อ๋อ ถ้าจะมามาจากหาดใหญ่ครับ
ใช่ครับผม
ขึ้นรถตู้มาเลยครับก็ได้ครับมาลงที่นครรถตู้หาดใหญ่ที่นครมีนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ต่อจากนครเข้าขนอมรถตู้จะมีรถตู้อ่าโดยสารอ่ะ
ครับ
เป็น อ่าจากนครมาสู่ขนอม
มา อำเภอขนอม
เดินเดินทางมาถึงขนอมปั๊บก็ ไปไปที่ตานคู่บีรีสอร์ทด้วยว่าโทรหาผมก็ได้ครับ
อ่าเบอร์พี่เล็กเลยครับติดต่อโดยตรงเบอร์พี่เล็กเลย
เบอร์ผมศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสองครับ
สี่สี่สองครับ
สี่สี่สอง
แปดสามหกศูนย์ครับ
โอเคก็สามารถโทรมาพี่เล็กได้ก็พี่เล็กก็สามารถที่จะรับสมมุติว่ามาถึงขนอมแล้วพี่เล็กก็จะมารับแล้วก็พามาชมปลาโลมากันแบบ จริงๆจังๆแล้วก็เห็นกันแบบเต็มๆเลย
ได้ครับ
ครับแล้วช่วงเวลาที่แนะนำเลยพี่เล็กว่าเออเป็นช่วงไหนเวลาไหนที่ควรจะมาดูปลาโลมาและปลาโลมาที่แบบโอกาสที่แบบจะเห็นมากที่สุดเป็นช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงเวลาที่ปลาโลมาจะขึ้นก็คือเป็นช่วงตอนเช้านะครับเจ็ดโมงครึ่งครับเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ
ครับผม
คือปลาโลมานี่มันอยู่ในน้ำทะเลลึกแต่ว่ามันจะมาหาอาหารแถวๆนี้ครับ
อืม
ที่นี่เป็น ที่นี่ที่นี่เป็นชุมชนตัวอย่างครับแบบ
ครับ
หมู่บ้าน อ่าตัวอย่างคือชาวบ้านเขาอนุรักษ์ปลาไว้ไม่ให้เรือใหญ่เข้ามาลากปลาเล็กปลาน้อยที่นี่ปลาโลมาเวลาเขาอยากจะมาที่นี่เขาก็มาหาเหยื่อกินที่นี่ครับเวลาเขาหิวเขาก็มากินที่นี่หลังจากเขาอิ่มเขาก็ไปอยู่นั่นน้ำลึกเหมือนเดิม
อ๋อ อืม
แล้วช่วงเช้าเนี่ยเขาจะมาหาอาหารที่นี่เพราะปลาที่นี่ปลาเล็กปลาน้อยชุมเรือใหญ่ห้ามเข้าด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เออ
พี่เล็กเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าปลาโลมาสีชมพูนี่มีลักษณะเด่นหรือว่ามีลักษณะยังไงถึงถึงทำไมถึงเรียกว่าปลาโลมาสีชมพูครับ
เนี่ย ปลาโลมาสีชมพูคือปลาโลมานี่ปลาโลมาจริงๆแล้วมันเป็นปลาโลมาแก่นะครับ
ครับ
มันถึงเป็นสีชมพูนะครับ
ครับผมอ๋อคือ
ปลาโลมาแก่นะครับพอ
คืออายุเยอะใช่ไหมครับ
อายุเยอะครับพอโตเต็มวัยแล้วมันก็เป็นสีชมพูครับ
อ๋อ
อายุเยอะแล้วครับ
นี่คุณผู้ชมครับตอนที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้เราเริ่มจะได้เห็นปลาโลมาและปกติเนี่ยครับวันวันหนึ่งนี้เราจะได้เห็นประมาณสักกี่ตัวได้ครับพี่เล็ก
วันหนึ่งก็แล้วแต่ช่วงจังหวะถ้าอาอากาศดีอย่างช่วงช่วงหน้านี้ครับ
ครับ
มีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้ครับช่วงอากาศดีปลาโลมามันจะขึ้นช่วงหน้าร้อนนะครับ
ครับ อ๋อ
หน้าร้อนแล้วฝนต้องไม่ตกด้วยนะครับ
อ๋อ
ถ้าฝนตกมันมองปลา
โอ้
มองอาหารปลาไม่เห็นครับ
อ๋อ
มองปลามองเหยื่อไม่เห็นมันก็ไม่ขึ้นนะครับ
แล้วพี่เล็กครับเหมือนถ้าสมมุติเรามาเนี่ยสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับเหมือนต้องทำอะไรบ้างเหมือนเวลาให้อาหารหรือว่าเรามองดูหรือว่าส่งเสียงดังอะไรได้หรือเปล่าครับ
ส่งเสียงดังได้ไม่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 เป็นปัญหาเพราะว่ามันคุ้นกับคนแล้วครับที่นี่ครับ
อ๋อ แล้วเหมือนอาหารที่เขากินที่เราเอามาให้คือเป็นปลา
ต้องเป็นปลาสดนะครับ
อ๋อ
อย่างปลาถ้าไม่สดเขาก็ไม่กินนะครับ
อืม คือพูดถึงว่าพื้นที่นี้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ปลาโลมาเยอะมาก
ปลาโลมาเยอะครับชุมครับ
ชุมใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขา
อ๋อ
ที่พื้นที่นี้พวกปลาเล็กปลาน้อยที่นี่มีหญ้าทะเลด้วยนะครับเป็นที่อยู่ของพวก
ครับ
ปลาปลามาวางไข่นะครับ
ครับผม
ปลา มันก็จะ มีปลาเล็กมาครับ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมนี่เราถือได้ว่าโชคดีมากๆนะครับวันนี้ที่มีโอกาสได้เห็นนะครับก็ พี่เล็กครับทราบอยากทราบว่าถ้าสมมุติว่ามาอย่างเงี้ยเหมือนกรุ๊ปทัวร์มาอย่างเงี้ยเราใช้ค่าบริการของคนที่มานั่งชมเนี่ยเราคิดยังไงอะไรยังไงบ้างครับพี่เล็ก
เรือออกเป็นเที่ยวนะครับ
ต่อคน ครับ
เที่ยวละพันนะครับ
เที่ยวละพัน
เสีย นั่งได้บรรจุผู้โดยสารได้เจ็ดคนนะครับห้ามเกินเจ็ดคนนะครับ
อ๋อก็คือ เหมากันมาครบเจ็ดคนก็ออกเจ็ดคนก็ออกประมาณนั้น
เหมากันมาครับ ครับ
หรือว่าถ้าเรามาครบเจ็ดคนแล้วก็ออกทีเดียวเลยหรือว่าใครมาก็อาจจะรอหน่อยให้ครบทั้ง เจ็ดคนเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายหรือว่าถ้าอยากเป็นส่วนตัวก็เช่าลำมาเลยลำละพันอ๋อก็
เช่าลำมาเลยครับถูกต้องครับ
เดินทางจากท่าเรือมาไม่ไกลนะครับพี่เล็กประมาณสักไม่ถึงห้านาทีแล้วคุณผู้ชมเราก็สามารถเห็นปลาโลมาสีชมพูได้นะครับก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคุณผู้ชมก็มันเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าธรรมชาติจริงๆครับคือเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนคงอยากเห็นคือเราเห็นแต่ในภาพในรายการในวิดีโอที่คนอื่นถ่ายกันไปนะครับวันนี้รายการเก้าเก้าได้เห็นแบบว่าจริงๆนะครับก็เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อำเภอขนอมเขายังสามารถอนุรักษ์ปลาโลมาแล้วก็ อนาคตวันข้างหน้าก็คงจะมีแบบนี้อีกใช่ไหมครับพี่เล็ก
มีครับเขาจะอนุรักษ์ไว้ที่นี่ครับ หลังจากดูปลาโลมาเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อน้ำจืดนะครับ
อ๋อ
บ่อน้ำจืดกลางทะเลนี่ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำด้วยนะครับ
คือ
ถ้าน้ำขึ้นก็มองไม่เห็นนะครับเห็นว่าเป็นบ่อแต่ว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าจืดหรือไม่จืดครับ
ครับ อ๋อ
แต่ถ้า น้ำลงเนี่ย
เราจะเห็น
น้ำ เราจะเห็นแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าจืดจริงครับ
อ๋อ อันนี้ความเป็นไปเป็นมาเป็นมานี่พี่เล็กเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับสักสักสังสังเขปนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉบับจริงเราค่อยไปเล่ากันที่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 จริงครับ
เห็นผมได้ยินมาจากชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำจืดรอยเท้าของหลวงปู่ทวดนะครับ
ครับผม
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดท่านพาลูกศิษย์มา ที่นี่นะครับแล้วก็ไม่มีน้ำจืดมาติดที่เกาะแล้วก็ไม่มีน้ำจืดท่านเลยเหยียบ
ครับ อืม
น้ำจืดเหยียบน้ำทะเลให้จืดได้นะครับ
อ๋อก็เหมือนกับว่าไม่มีน้ำจะกินก็เลยเอาเท้าเหยียบน้ำแล้วก็น้ำบริเวณนั้นก็กลายเป็นน้ำ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
จืดอ๋อ พี่เล็กครับปลาโลมาที่เราเห็นอยู่เนี่ยอายุประมาณสักกี่ปีได้ครับ
หลายปีแล้วนะครับ
หลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับอันนี้แก่แล้วผมก็ไม่แน่ใจได้นะครับ
อ๋ อ
นี่อ่ะพอหน้าอยู่นี่ กินกับมือไหมอ่ะ ฮะ
กินกับมือเลยเหรอ
ต้องถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าถ่ายถ้าถ่ายถ้าถ่ายจากภาพมันไม่ค่อยสนุกต้องถ่ายวิดีโอจะได้ดูวิดีโอด้วยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นปลาโลมาสีชมพูที่ตัวใหญ่แล้วก็ที่แบบว่าเห็นเป็นๆนะครับตัวจริงๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของรายการเก้าเก้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆโอ้ที่ให้เกียรติเป็นไกด์กิติมาศักดิ์พาเรามาดูปลาโลมาสีชมพูนะครับที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมโอ้บอกได้เลยว่าหนึ่งครั้งนะมีโอกาสอยากให้มาที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพักเบรกกันสักครู่นะครับปล่อยให้ระยะทางตอนนี้ทำเวลานะเพื่อที่เราจะไปอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่เล็กจะเป็นคนเล่าให้ฟังว่าอีกจุดจุดหนึ่งนี้ที่เราจะไปนี่เป็นอะไรครับพี่เล็ก
เป็นบ่อน้ำจืดบ่อน้ำจืดของหลวงปู่ทวดนะครับ
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพี่เล็กจะไปเล่าให้เราฟังกับสถานที่จริงๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศของสองว่างของทะเลที่นี่ครับว่าสวยแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ
เชียร์บอลโลกฟีฟ่ากับโค้กดื่มและลุ้นแต่งห้องครบเซต แค่ส่งรหัสใต้ฝาทอง แจก ห้าสิบ เซตทุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบสาม ล้านบาท ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ต้องซ่า ต้องกล้า ต้องโค้ก
ข้าวกล้องหอมมะลิทำไมเลือกตราเกษตร
ที่เลือกตราเกษตรน่ะเหรอ เพราะว่ามีประโยชน์แบบข้าวกล้อง และหอมอร่อยแบบข้าวหอมมะลิ
นึกถึงข้าวกล้องหอมมะลินึกถึงตราเกษตรข้าวมีคุณค่ามีหัวใจ ข้าวกล้องหอมมะลิทำไมเลือกตราเกษตร
เมื่อก่อนอะเคยคิดว่ากินข้าวกล้อง
ไม่กินซะดีกว่า
แต่พอได้ลองมากินข้าวกล้องตราเกษตรนะ มันนุ่มอ่ะ
นึกถึงข้าวกล้องหอมมะลินึกถึงตราเกษตรข้าวมีคุณค่ามีหัวใจ
เส้นทางชีวิต เส้นรอบวง เส้นราบ เส้นตั้งฉาก เส้นอยู่ที่เราเลือก วุ้นเส้นคัพเกษตรรสชาติจัดเต็มอร่อยจริงพูดเลย วุ้นเส้นคัพตราเกษตรคือเส้นที่เลือก
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่พักเบรกกันไปนะครับและก็ก่อนหน้านี้ผมบอกคุณผู้ชมแล้วในจุดจุดหนึ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมมานะครับนั่นคือเราจะมาไหว้หลวงปู่ทวดกันนะครับและตอนนี้พี่เล็กยังอยู่กับเรานะครับพี่เล็กครับจุดจุดนี้เรียกว่าอะไรครับพี่เล็กครับ
จุดจุดนี้เรียกว่าเกาะนุ้ยนะครับเป็นสถานที่เป็นสถานที่ที่หลวงปู่ทวดเคยพาลูกศิษย์ท่านมาพักที่นี่ครับ
ครับ ครับ
เคยมาติดเกาะอยู่ที่นี่แล้วไม่มีท่านไม่มีน้ำจืดทานนะครับลูกศิษย์ไม่มีน้ำจืดทานไม่มีน้ำจืดกินเพราะบริเวณรอบข้างเนี่ยเป็นทะเลล้อมรอบหมดเลยนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ระยะทางก็ประมาณระยะทางความกว้างของทะเลก็
ครับ
น่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรได้ความกว้างไป
อ๋อ คือจากจากเกาะไปถึงฝั่งเนี่ยก็ประมาณสี่ห้าร้อย
ใช่ครับ
เมตรได้
ใช่ครับ
ซึ่งบริเวณเนี้ยคือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำทะเล
เป็นเป็นน้ำทะเลหมดครับ
คือน้ำจะไม่มีน้ำกินอยู่แล้ว
ไม่มีน้ำจืดแล้วครับ
ครับติดอยู่ในเกาะแล้ว
ติดอยู่ในเกาะครับ
แล้ว
ทีนี้ ผมมีน้ำกินท่านก็เลยต้องเหยียบตำนานของหลวงปู่ทวดคือเหยียบน้ำทะเลจืดก็ตำนานของหลวงปู่ทวดก็มาจากที่นี่ครับเขาเหยียบน้ำทะเลจืดที่นี่ครับเหยียบน้ำทะเลจืดเพื่อที่จะเอามาให้ลูกศิษย์ทานครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีน้ำจืดทานลูกศิษย์ท่านก็ต้องตายเพราะไม่มีน้ำกินนะครับ
อ๋อ
ขาดอาหารอยู่ได้ขาดน้ำต้องตายครับ
ใช่ใช่ก็คือนี่ก็คือเล่าถึงประวัติว่าที่ไปที่มาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็คือไปที่ไปที่มาก็คือมาจากที่นี่ก็คือว่าที่นี่เป็นบริเวณที่เป็นเกาะติดเกาะอยู่แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไม่มีน้ำจะทานไม่มีน้ำจะกินก็เลยก็เท้าเนี่ยเหยียบลงไปในน้ำทะเล
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นบ่อผุดขึ้นมาเป็นน้ำจืดเพื่อที่จะกิน
เป็นน้ำจืดเพื่อที่จะกินครับ
ประทังชีวิตอยู่ต่อไป
ประทังชีวิตต่อไปครับ
อ๋อนี่ก็เป็นประวัติย่อๆคุณผู้ชมแล้วก็ จากที่ผมสังเกตดูนะคุณผู้ชมก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับที่เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ทวดนะไม่ว่าจะผมว่าน่าจะมาจากทั่วทิศทั่วถิ่นเลยไม่ว่าจะเป็นใต้เหนืออีสานออกตกนะครับชาวต่างชาติบางท่านก็ยังมานะเพื่อที่จะมาสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่นี่นะครับเอาเป็นว่า วันนี้นะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เก้าเก้าพาคุณผู้ชมมานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พาพี่เล็กนะครับไปสักการะหลวงปู่ทวดกันนะครับขอชัยขอพรแล้วก็ส่งพรส่งอะไรให้กับคุณผู้ชมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาเวลาเนี้ครับเดี๋ยวไปไหว้หลวงปู่ทวดกันแล้วก็ใครที่อยากได้อะไรอธิษฐานพร้อมกับผมเดี๋ยวผมส่งคำอธิษฐานให้กับคุณผู้ชมนะครับไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
จากเกาะนุ้ยแล้วจะไปต่อที่เขาพระป้านะครับเขาพระป้านี่ เป็นมีสองที่ในโลกนะครับ
ครับ
ที่นิวซีแลนด์แล้วก็ที่เมืองไทยนะครับฝรั่งเขาเรียก Pancake Rock เมืองไทยที่นี่
อ๋อ
ตำนานของที่นี่ชาวบ้านเขาบอกว่ามีเรือมันสำเภาครับ
ครับผม
บรรทุกผ้าสำเภาครับบรรทุกผ้ามาล่มล่มที่นี่เขาเลยเรียกประมาณเขาพระป้านะครับ
อ๋อ
เขาพระป้าเดี๋ยวอยู่ด้านหน้านะครับ
ครับผมก็ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับหลังจากที่เราไปไหว้พระหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วนะครับอิ่มบุญกันแล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งที่พี่เล็กจะพาไปเป็นเขาเรียกว่าเขาพระผ้า
เดี๋ยว ก็ ครับ
ซึ่งถือได้ว่ามีแค่สองที่ในโลก
ในโลกครับ
ที่บ้านเราคือเมืองไทยที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่ นิวซีแลนด์นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปไกลถึงต่างแดนนะครับบ้านเราครับใกล้ๆนะครับนครศรีธรรมราชนะครับเรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับมาไหว้พระมาสักการะหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วก็คุณผู้ชมก็มีโอกาสได้มาดูโลมาสีชมพูแล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมาดูแพนเค้กนะครับเขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่า
นิวซีแลนด์ครับ
Pancake Rock เมืองไทยด้วยโอเคครับคุณผู้ชมข้างหน้าเราเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะสวยสู้กับนิวซีแลนด์หรือเปล่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใช่ครับ
ครับคุณผู้ชมบริเวณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบริเวณที่แพนเค้กไฮไลท์ที่สุดนะครับคือสวยมากแล้วก็เป็นบริเวณที่ผมบอกเลยว่าโอ้เป็นชั้นๆนะครับเหมือนกับที่ในตำนานนะครับเล่าให้ฟังว่าเป็น ผ้าพับไว้นะครับก็เป็นตำนานว่าเนี่ยครับเขาพับผ้าดูความเป็นชั้นครับงดงามมากคุณผู้ชมนี่เมืองไทยนะครับอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสอยากให้คุณผู้ชมมานะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมและภารกิจวันนี้ของ เก้าเก้าเก้า นะครับได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมและต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากนะครับไกด์กิติมาศักดิ์วันนี้ที่นำเที่ยวกับรายการ เก้าเก้าเก้า นะครับและที่สำคัญผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบริเวณนี้อยากให้พี่เล็กเชิญชวนนิดนึงครับใครที่สนใจอยากจะมาครับพี่เล็กครับ
ถ้าใครที่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาที่นี่นะครับ มาที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชมาไม่ยากนะครับ
ครับ
เดินทางมีรถหลายเส้นทางนะครับเดินทางมาได้นะครับ
ครับ
ถ้า ยังไงก็โทรเข้าเบอร์ผมได้นะครับ
ครับเบอร์ส่วนตัวพี่เล็กบอกเบอร์ย้ำอีกทีครับผม
เบอร์ส่วนตัวนะครับ ศูนย์ แปด สอง ครับสี่
ครับผม
สี่ สอง ครับ แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ
ครับ
อย่าลืมมากันนะครับ
โอเคนะครับก็พี่เล็กก็การันตีแล้วก็พี่เล็กก็จะดูแลอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจอยากจะมานะครับทะเลที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมนะครับมาดูโลมาแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่ทวดแล้วก็ที่สำคัญได้ไปดูแพนเค้ก
ล็อกครับ
มีสองที่ในโลกนะครับคุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับรายการ เก้าเก้า นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะครับและที่สำคัญนะครับใครที่สนใจจะมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนครศรีธรรมราชนะครับสามารถโทรสอบถามเส้นทางหรือว่าที่พักได้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่นี่เลยครับที่วันนี้พาเรามาเที่ยวที่ทะเลขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและทริปหน้านะครับรายการ เก้าเก้าเก้า จะพาคุณผู้ชมนะครับตระเวนท่องเที่ยวเปิดโลกทัศน์ที่ไหนโปรดติดตามให้ได้นะครับส่วนวันนี้ผมและทีมงานแล้วก็พี่เล็กขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เล็กขอบคุณครับ